ครูได้รับคำถามมานะคะจากแฟนเพจของครูเอง ซึ่งเเป็นคำถามก็คือว่าเขาเนี่ยไปทราบมาจากนักเขียนท่านหนึ่งอ่าว่าการเขียนนิยายนะ จะต้องไม่ให้ตัวละครหรือประธานของประโยคน่ะ ถูกกระทำมากเกินไปอ่ะเขาก็มาถามครูว่าถูกกระทำเนี่ยคืออะไร ทันใดนั้นนะคะครูเข้าใจทันทีเลยว่า คำว่าถูกกระทำเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องเป็นเลยนะ uh active character หรืออะไรที่เคยพูดมาไม่ใช่คำพูดนี้หมายความว่าอย่าใช้ passive voice อ่าถ้าใครเก่งภาษาอังกฤษจะรู้ว่า passive voice ก็คือประธานคือผู้ถูกกระทำแทนที่เราจะเอามาเป็นกรรมเราเอากรรมมาเป็นประธาน พูดอย่างนี้งงใช่ไหมคะ ยกตัวอย่างเลยแล้วกัน อ่ะ ในภาษาไทยเนี่ยในภาษาไทยเนี่ย เขากอดเธอเธอเป็นกรรมถูกไหมแต่คุณกลับเอากรรมมาเป็นประธานเธอถูกเขากอด นี่ประโยคแบบนี้ที่เขาบอกว่าไม่ควรใช้เยอะยกตัวอย่างเช่นนะคะมือของเธอถูกมือของเขาคว้าเอาไว้ค่ะและในทันใดนั้นเธอก็ถูกเขากระชากเข้าไปค่ะเอวของเธอถูกเขาโอบแขนกอดรอบเอาไว้และในทันใดนั้นค่ะริมฝีปากของเธอก็ถูกริมฝีปากของเขาครอบครองคุณจะเห็นได้ว่าถูกถูกถูกเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะนี่แหละค่ะที่เขาบอกว่าห้ามทำเป็นอันขาดมือหนาคว้าจับมือบาง ทันใดนั้นเขาก็ออกแรงค่ะดึงรั้งร่างของเธอเข้ามาประชิดตัว สองแขนกำยำโอบรอบเอวบางและทันใดนั้น เขาก็บรรจงวางรอยจูบลงบนริมฝีปากเธอแค่นี้ คุณเขียนเรียงไปเลยประธานกิริยากรรมมือเขาขวาจับมือเธอประธานคือมือเขาขวาจับคือกิริยามือเธอคือกรรมง่ายๆแค่นี้ค่ะคุณไม่ต้องไปเขียนซับซ้อนมือเธอถูกมือเขาขวาจับ เพื่ออะไรมันเยอะประโยคแบบ passive ไว้ประมาณนี้ถูกกระทำถูกกระทำอย่างเงี้ยเออมันใช้ได้แต่มันใช้เยอะไม่ได้อย่างน้อยเนี่ยสามย่อหน้ามีอันเดียวก็พอแล้วนะคะและต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมคือเลือกใช้ให้เหมาะสมคืออะไรใช่ไหมคะ ก็คือว่า คุณนะจะต้องเลือกใช้นะเฉพาะ ช่วงเวลาหรือเหตุการณ์นะคะที่คุณต้องการที่จะเน้นกรรมของประโยคเท่านั้นเท่านั้นนะ เมื่อไหร่ที่คุณต้องการเน้นกรรมของประโยคให้เอากรรมไว้ข้างหน้าทำเป็นรูปแบบ passive voice ได้ แค่นั้นเองนะคะยกตัวอย่างเช่น นิยายเรื่องนี้เป็นเรื่องของนางเอกค่ะ แล้วเราเล่าเนี่ยโดยที่เราตามนางเอกมาตลอดพอถึงจุดหนึ่งค่ะ พระเอกจะคว้านางเอกมาจูบและ เราเราจะเน้นที่กรรมเพราะว่าเราตามอีกนางเอกตัวนี้มาตลอดใช่ไหม คุณได้เขียนไปเลยว้ายเธอกรีดร้องและในทันใดนั้นร่างของเธอค่ะ ก็ถูกเขากระชากเข้ามาไว้ในอ้อมแขน อย่างเนี้ยคือเราเน้นที่นางเอกเราเอานางเอกแม้นางเอกจะเป็นกรรมอะค่ะ เราก็เอามาเป็นรูปแบบของ passive voice คือเอากรรมมาเป็นประธานของประโยคได้ แต่อย่าเยอะ เน้นว่าอย่าเยอะนะคะหนึ่งประโยคพอ แล้วอันอื่นเราก็บรรยายแบบประธานกิริยากรรมไปตามปกติค่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักเขียนที่มาเรียนกับครูนะคะ เรียงประธานกิริยากรรมและส่วนขยายไม่เป็นค่ะ ซึ่งนั่นทำให้ครูอ่ะต้องสอนเลยในคอร์ส เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ในคอร์สเนี้ยครูตัดไปเป็น เนื้อหาในคอร์สของ เอ็น โอ วี ศูนย์ศูนย์สาม เขียนเกี่ยวกับการบรรยาย ซึ่งครูสอนวิธีเรียงประธานกิริยากรรมแบบนี้ด้วย ถ้าสนใจก็เจอกันในคอร์สนะคะ วันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ